เอาละครับคลิปนี้เรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับของสองช่องหลัก สองช่องใหญ่นะครับผม นั่นก็คือ โอ้ เสียตินพาซิก88นะครับ
ฝนมาทำไมเฟ้
แล้วก็ อีกหนึ่งช่องนะครับ
วิ่งกันมาฝนไม่ตก
ช่องดับซิ่งดินด่วน นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว เสียตินกับเสียวุฒินะครับพี่กับน้อง เสียวุฒินี่เป็นพี่ เสียตินเป็นน้องครับ
ดินดวนมาจากไหนดินดวน มาจากไหน
ไปดูเขาสัมภาษณ์กันหน่อย
ฮะ เอ้าเมื่อเช้าเห็นผ่านหน้าบ้านไปหรอไปไหน ไปสุรินทร์หรอ ไปหานอนนัดหรอ
เต็มแล้ววะเนี่ยฮะ
หานอนนัดหรอ ใกล้เสร็จยัง
เต็มแล้วบ่
ยังนี่ตีร่มยัง
มาจากไหนนะพี่
บุรีรัมย์นี่นะ
มีอีกเลย ถ้าฝนไม่ตก ไม่ตกหรอมาแต่ลม
<laughs> ไม่ตกหรอก ไม่ตกหรอก
นอนนัด
โอ้นี่อันตรายนี่
อ๋อวิ่งงานเมาบ่
ไม่ วิ่งกับต่อเพิ่มทรัพย์
ไอ้เต้นะ วิ่งลงที่ไหน
วิ่งแถวนั้นแหละแถวบุรีรัมย์
เอาแล้วทีมงานนั่นแหละ ไม่เลี้ยง ฮะ เสร็จแล้ว เฮ้ยไปเจาะบ่อใหม่นะ หมดไหมบ่อใหม่ ทำไมไม่ให้ไปวิ่งกับเซียนนท์ มหาหิงอ่ะ ทีมหาหิง
ที่ไหน
หาหิงดิ ใจสดทุกวัน พี่ระวังลุกที่นี่เลยลุมเนี่ย แรกเบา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 
โอ้เกือบอยู่ จานโอเกือบอยู่แล้วครับ นี่ครับกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ทั้งถ่ายทั้ง โบกรถนะครับ ทั้งเสี่ยงอันตรายด้วยครับนี่
เฮ้ยฝนตกแล้ว
ยืน อยู่กลางแจ้งด้วย
เฮ้ย
อะไรนะพี่
มาแล้วมันมาแล้ว
อะไรมา
เนี่ย เทวดาน่ะ
<laughs> เทวดามา
เออ
เสียวุฒิบอกเทวดามาแล้ว
นี่ไง โอ้ไม่ได้เชิญที่ไหน
พี่
โอ
พี่ลบ
้
ไหนจะระวังฟ้าไหนจะระวังรถ จานโอ แกล้งพี่วุฒิหน่อย ไหนจะโดนเสียงแต่อีกดูสิครับ โอ้ กว่าจะได้ แต่ละคลิปนี่ ไปยืนอยู่กลางแจ้งอีกพี่เขาร่มก่อนพี่ พี่วุฒิ <laughs> ส่วนฝั่งของเสียตินนะครับไม่ว่าจะเป็นดับแมนเป็นเด็กแจกตั๋วเป็นทุกอย่างแล้วครับ เหลืออย่างเดียวครับเหลือแต่เป็นบ้าอย่างเดียวครับ เป็นบ้าหรือยังพี่ โอ้ยังใช่ไหม อย่างอื่นเป็นมาหมดแล้ว อ้าวยก
โอ้ยกแค่ไปขึ้นเลย เฮ้ย
<laughs>
ตั้งปั๊มใหม่ ความ
โอ้อันตรายอันตรายโอ้โห
ปั๊มรั่วเหรอตายรถปั๊มเลย
ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ฮะ
ถามผมให้ผมถามให้
เอ้มันหนักจริงไปหรอก
หนักจริงด้วยแล้วก็รั่วแรงด้วย
รถยังไม่ถึงปีเลย
เปลี่ยนอะไรจะหมดทั้งคันแล้วเนี่ย
<laughs>
รถพังช่างมันดังไว้ก่อนครับ
ไหนนิดหน่อยนิดหน่อย
รถพังช่างมันท่อดังไว้ก่อนว่างั้น พี่มาคนเดียวเปล่าพี่
ครับมาคนเดียวครับ
วันนี้ใช้เดียวนะครับ
ลองต่อไปมีไอ้ร่องยางครับ
ผมมีหลายคนยังสงสัยอยู่นะครับว่าพี่วุฒิกับน้องนนท์นี่เป็นอะไรกันพ่อกับลูกนะครับ
ที่ยังมีคนสงสัยขนาด
<laughs> มีพี่หลังไมค์มีถามอยู่ มีหลังไมค์ถามด้วยนะว่า ช่องดัมซิ่งดินด่วนกับพี่นนท์เป็นอะไรกันครับ
ลองยาง
นะครับ อาจจะเป็น FC ใหม่ก็ได้นะครับผม
ไม่เทลองยางหรอ
ก็ขอชี้แจงตรงนี้เลยพ่อกับลูกนะครับ เสี่ยวุฒินี่เป็นพ่อ น้องนนท์นี่เป็นลูก โอ้ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ โอ้นี่ถอดเสื้อโชว์เท่าแก่เลยนะนี่บอกแอร์ไม่เย็นแล้วพี่ เอาไงดี <laughs> พี่เห็นสภาพรถตัวเองแล้วเป็นไง
รับไม่ได้
<laughs> รับไม่ได้ <laughs> เอาเสี่ยเอ็กซ์สวัสดีครับ
รถเลยครับ
โว้ยเอาฟ้าแลบมาด้วยทำไม
เอาฝนมาทำไม เอาฝนมาทำไม ยางรถผมรั่วระวังเด้อรถใครเข้ามานะ
ฮะ โอ้โหเอาร่มมาด้วย
เมื่อเช้านี้รถผมยางรั่ว
บ่
น่าจะเหยียบรถหนามข้างหน้าเลย
ฮะ
จบตาแล้ว
ยัง
โทรศัพท์แบบนี้เลย
ไปนั่ง
เห็นว่าพาตายอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าถอดเสื้อเฮ็ดใส่เต่าแก่ทีดิ
โอ้
<laughs> มีหยังสิบอกเต่าแก่บ่ บอกมีหยังสิบอกเต่าแก่บอกมา
หมมีเลย
เออบอก <laughs> นี่ เห็นเท่าแก่มานี่ถอดเสื้อใส่เลยครับเสี่ยบอย โอ้ไม่ธรรมดา
เอาไป
ดูเบื้องหลังครับดูเบื้องหลัง เสี่ยเอ็กดัมซิ่งก็มาแล้วนะครับ
มาได้เช้าแล้ว
<laughs> มาแต่เช้า
ยางรถรั่วผมปรับยาง
อ๋อบอก
ระวังเด้อรถตีอ่ะ
<laughs>
รั่วแก้มด้วย น่าไปเจอรถหนามอยู่ข้างหน้า
ไหนตรงไหน
ข้างหน้า
ทางเลี้ยวเข้าเลยนะ
ผู้รับเหมาไร
<laughs> เอาอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โอ้ยโดนแกล้งอีกแล้ว ดำซิ่งดินด่วน
รายใหญ่กำลังมาครับผม
เบื้องหลังก็จะได้แต่ละคลิป
โอ้ยรถใคร
<laughs>
ได้แล้วอ่ะ โอ้ยเห็นคุณปูอยู่นู่นน่ะละหาดทรายอ่ะ ไปเลยครับ
หลายคนอาจจะได้ดูแต่เบื้องหน้านะมาดูเบื้องหลังกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวจะขาด
เบื้องหลังเขาถ่ายทำกันยังไงกว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย
ตอนนี้ เจ็บหนักครับอาจารย์โถ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ช่องดัมซิ่งดินด่วนครับผู้ติดตามนี่เฉียดเฉียดล้านแล้วครับตอนนี้900,000 กว่าแล้ว อีกไม่กี่คนก็ล้าน sub แล้วครับ1 ล้าน subscribe แล้วครับ
ยุ้ยแม่ทำงานวะ ยุ้ยแม่ทำงาน เพราะว่าเขาจะลงสาหลวงที่สายสอง เขาลุกล้างแล้วเขาลุกไปแล้ว ไปถมแล้ว เสร็จเมื่อวานแล้วเหรอ เมื่อวาน
ผมปักตะไคร้ไว้แล้วพี่ไม่ต้องห่วง
โอ้ตกหนักเลยดิ
<laughs>
เอาหัวไปนู่นเลย
เอาหัวไปนู่นเลยนะครับ
ถอยตรงๆเลย
อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเอา โอ้โห โอ้ยเกือบไป เกือบ ติด
อยู่
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยบอกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง เรียบร้อยของแท้ครับ นี่เสียต้อมบอกผมไม่น่าเชื่อพี่เลยพี่
พูดบอกให้ลุงเนี่ย
<laughs> เอาไงดีพี่
หาได้ให้แกตินกดเนี่ย
ฮะ
หาได้ให้แกตินกด
เนี่ยได้เห็นไหมเห็นไหม
เอามาดันหน่อยแล้ว
เอาเรียกรถไถมาดัน
รับเต็มเลย
<laughs>
เราโดนหลอกครับ
เสียวุฒิบอกหลอกว่างั้น
ไม่น่าพ้น
เสียต้อมบอกผมไม่น่าเชื่อพี่เลย มาแล้วเสียตินครับ เสียตินเสียตินคราวนี้
จะรู้ว่ารถเล็กเราให้เล่นทำไมอ่ะ
ไม่ไปไม่ไป โอ้โห นี่ครับเสียติน ข้างในก็ยังถ่ายอยู่นะครับ ขับไปด้วยถ่ายไปด้วย
ดู
นู่นเลยนู่นเลย
งานยาวก็พี่เร่งงานให้มันเสร็จไหมเนี่ย
น่าเห็นไหมเมื่อกี้โดนด่าว่าไง หาเสียต้อม เมื่อกี้โดนด่าว่าไง
รถวิ่งยกน้ำไม่ขึ้นด้วยจมแล้วก็ต้องวิ่งน้ำอีกอ่ะ
เทเลยครับ โอ้โหฝุ่นโอ้โดนฝุ่นแล้วครับนี่เห็นไหมเบื้องหลังยูทูบเบอร์ชื่อดัง กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ไหนจะวันเป็นโรคปอดอีกโอ้โห
ยกไม้ยกไม้
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา เบื้องหลังนี่ผมจัดคลิปนี้ผมให้ดูจะเบื้องหลังเต็มๆเลยนะ นี่ฝุ่น โอ้ยกล้อเลยครับโอ้สุดยอด เบื้องหน้านี่ยกล้อเลย เบื้องหลังนี่โคตรมันเลยครับ อ้าวเสียตินครับกำกับฝั่งโน้นครับ เสียติน กำกับฝั่งโน้น เอาหักเลยหักเลยว่างั้น ไปดูหน่อยไปดูหน่อย แล้วก็วิ่งมาขึ้นรถครับ ไปแล้ว ทั้งขับทั้งถ่ายครับ ฝั่งนี้บอกเบาๆว่างั้นโอ้โห ผมจัด ให้ชมเบื้องหลังกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สิ่งที่ท่านได้รับชมไปนี่ก็คือเบื้องหลังของ ยูทูบเบอร์ชื่อดังสองท่านนะครับที่เคารพนับถือ ของผมแล้วก็ FC พ่อแม่พี่น้องอีก หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ทั่วราชอาณาจักรไทย นะครับเสี่ยตินกับเสี่ยวุฒิพี่น้อง ร่วมท้องกันมาครับ ไอดอลของใครหลายๆคนนะครับกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ อย่างที่เห็นล่ะครับ ต้องตากแดดตากลมตากฝน ต่อสู้กับไม่รู้ฟ้าจะลงเมื่อไหร่เดี๋ยวอันตรายครับเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ